สวัสดีครับ วันนี้ก็จะเชิญชวนพี่น้องนะครับนำพี่น้องมา อ่านพระคำของพระเจ้าด้วยกันนะครับ ปีนี้ พี่น้องต้องมีเป้าหมายนะครับ ที่จะอ่านพระคำของพระเจ้าให้ จบ เล่มแล้วก็จบรอบนะครับ พี่น้องสามารถที่จะอ่านได้3แบบนะครับ แบบแรกพี่น้องสามารถที่จะอ่านตั้งแต่ พระคัมภีร์ตัวแรกเลย นั่นก็คือปฐมกาลนะครับ อ่านทีละบทหรือเช้าหนึ่งบทเย็นหนึ่งบทก็ได้นะครับ หรืออ่านวันละ5บทก็ได้ นะครับ แล้วแต่พี่น้องสะดวก นะครับ อ่านมาเรื่อยๆปฐมกาลอพยพเลวีนิติการงานวิถีอ่านมาเรื่อยๆจนจบพระคัมภีร์เดิมแล้วก็จนต่อพระคัมภีร์ใหม่เลยก็ได้นะครับ อาจารย์ก็ทำอย่างนี้เป็นประจำนะครับ วิธีที่2ครับเป็นวิธีที่เขาเรียกว่าต้องมีวินัยสูงนะครับ ก็คือต้องอ่านเป็นเล่มนะครับ อ่านเช้าหนึ่งเล่ม เย็นหนึ่งเล่ม อ่านยังไงครับ ก็คือถ้าเรามีเวลามากให้เราอ่านเล่มใหญ่ๆเล่มยาวๆนะครับ แต่ถ้าเรามีเวลาน้อยนะครับ ให้เราเลือกนะครับ อ่านเฉพาะเล่มสั้นๆนะครับ มันก็จะทำให้เรามีวินัยนะครับ อ่านสามารถที่จะมีวินัยอ่านจบวันละ1เล่ม หรือวันละ2เล่ม เช้า1เล่ม เย็น1เล่ม เห็นไหมครับ เราสามารถที่จะมีวินัยได้ นะครับ พี่น้องลองทำดูอาจารย์ทำมาหมดนะครับ ได้ผลทุกอย่างครับ แล้วก็วิธีที่3ครับอ่านตามตารางพวกนี้นะครับ นี่คืออ่านพระคัมภีร์จบใน52สัปดาห์นะครับ อันนี้เขาให้ตารางไว้ก็คือมาระโกนะครับ เป็นเรื่องแรกเลยนะครับ อ่านตามนี้เลยนะครับ ตามตารางนี้เลย เพราะฉะนั้นพี่น้องสามารถที่จะ อ่านได้ นะครับ จบใน52สัปดาห์นี่คือพระคัมภีร์ใหม่เท่านั้นนะครับ พี่น้องสามารถที่จะเลือกได้นะครับ เดี๋ยวอาจารย์ก็จะให้ชาร์ตนะครับไม่ว่าจะเป็นพระคัมภีร์เดิมพระคัมภีร์ใหม่นะครับ อ่านตามตาราง แต่อ่านที่ดีที่สุดง่ายที่สุดคืออ่านเป็นเล่มมาเรื่อยๆเรื่อยๆอ่านไล่มาทีละบท2บทนะครับ อ่านปฏิติประต่อมาเรื่อยๆและพี่น้องจะได้มีความรู้ความเข้าใจมันต่อเนื่องกัน แต่ถ้าเราอ่านโดดไปโน่นทีมานี่ทีไปโน่นทีมานี่ทีพี่น้องครับ มันไม่ค่อยต่อเนื่องและพี่น้องก็จะเบื่อง่ายนะครับนี่คือปัญหา แต่ถ้าพี่น้องอ่านทีละเป็นเล่ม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 พี่น้องจะเข้าใจนะครับ และหลังจากที่ผมสอนพระธรรมสดุดีบทที่119เสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะสอนเป็นซีรีส์นะครับ คือเป็นเล่มทีละบททีละบททีละบทตั้งแต่ปฐมกาลเลย นะครับวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรครับให้พี่น้องที่จะรักพระคำของพระเจ้ามัทธิวบทที่4ข้อ4บอกว่ามนุษย์จะบำรุงชีวิตด้วยอาหารสิ่งเดียวก็หาไม่ได้ แต่ต้องบำรุงด้วยพระวจนะทุกคำที่ออกมาจากพระโอษฐ์ของพระเจ้านะครับจำเป็นมากที่พี่น้องจะต้องอ่านพระคำของพระเจ้า วันนี้ขอพระเจ้าอวยพรครับให้พี่น้องตั้งเป้าและสำเร็จกันทุกๆคน พระเจ้าจะช่วยเราแน่นอนในการที่เราจะอ่านพระคำของพระเจ้าให้จบเล่มนะครับ อย่างน้อยก่อนตายเรายังมีความภาคภูมิใจนะครับ ที่จะสู้หน้าพระเจ้าที่จะกล้ามองหน้าพระเจ้าว่าพระเจ้าครับ <laughs> ผมอ่านพระคัมภีร์จบเล่มแล้ว นะครับอย่าเป็นคริสเตียนที่ไม่รู้พระคัมภีร์ไม่อ่านพระคัมภีร์นะครับมารซาตานมันจะเขาเรียกว่าล่อลวงได้ง่าย แล้วก็พี่น้องก็จะไม่เติบโตไม่เกิดผลนะครับ เป็นคริสเตียนที่ต้องรู้พระคัมภีร์เรียนพระคัมภีร์อ่านพระคัมภีร์รับพระคัมภีร์นะครับ วันนี้ปีนี้ต้องตั้งต้นเอาจริงเอาจังในการอ่านพระคัมภีร์ให้ได้ ขอพระเจ้าช่วยท่านให้สำเร็จทุกคนสวัสดีครับ